โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้คุณก็อยู่กับผมเจแจ็คและเราอยู่กันในเกม BlackClover M Rise of the Wizard King กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันอังคาร World Boss ก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก่อนอื่นผมบอกเลยว่า World Boss ตัวนี้ผมตีแล้วหงุดหงิดที่สุดละตั้งแต่เกมเปิดมาเนี่ย แบบเดี๋ยว buff นู่นหลุด buff นี่หลุด เดี๋ยวดูเอฟเฟกต์ World Boss กันก่อนนะ รอบนี้มามันก็มาเป็นสีแดงเนาะ มาเป็นสีแดงโดย wave ที่1เนี่ยมันจะมีให้ผล SP บวก4อะไรประมาณเนี้ย ก็มาหาอ่านกันได้ตรงนี้นะครับผม ผมไม่อ่านให้ฟังหรอกมันเยอะ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อันดับ7นะอันดับปัจจุบันอยู่ที่อันดับ7แล้วไม้ผมก็หมดแล้วหัวร้อนไงกดแม่งเลย ตอนแรกตีได้135รอบที่2ตีได้153เอาละเดี๋ยวนู่นหลุดนี่หลุด แต้มก็อยู่ที่153ล้าน กว่าๆนะครับผม ทีมที่ใช้ก็เป็นทีมเดิมจากครั้งที่แล้วเลยแต่ว่า มันจะแตกต่างนิดนึงคือแบบ ยังไงอะคือ buff บอสรอบที่แล้วอะมันเอื้อต่อการตีบอสแต่รอบเนี้ย มันไม่เอื้อเราต้องรีหนักๆนะ ดูอย่างอันนี้ใช่ไหม ดูอย่าง wave ที่ 2นะ turn ที่6จนถึง turn ที่5เนี่ยเมื่อโจมตีเราจะได้ เพิ่มความเสี่ยงที่รับ 10% เป็นเวลา5 turn ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะ แต่ว่ามันมีไอ turn ที่4กับ turn ที่3มาคั่นนะถ้า turn ที่6กับ turn ที่5อยู่แทน turn ที่4กับ3เนี่ย แล้ว turn ที่2กับ1ต่อเนี่ยบอกเลยนะ ปาดทีนึงมี100 ล้าน แต่อันนี้มันเอาเอฟเฟกต์ที่ว่าเมื่อใช้ skill 1ให้ผลเพิ่มความเสี่ยงที่ทำ เพิ่มเติมขึ้นอีก 200% เนี่ยมาคั่นไว้นะครับผม ดูทีมที่ใช้กันดีกว่า ทีมที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นทีม basic พื้นฐานในการตีบอสเลยนะเซตนี้ถือว่าตีบอสดีที่สุดละ ผมลองมาละคือเซตเนี้ยดีสุดละ และอีกเซตหนึ่งก็จะเป็นเซตแม่มดคาวโนแล้วก็แอตตาเนาะ <coughs> เนี่ยปู่ก็ใส่เป็นเน้นถึงนะตอนแรกอะ ในคลิปอะผมใส่เป็น damage ไว้มันก็เลยยืนไม่ไหวมันไปแตกใน turn ท้ายๆเนาะเราใส่เป็นเน้นถึกดีกว่า สำหรับคนที่ของไม่ถึงด้วยแนะนำใส่เป็นเน้นถึก ริวเนี่ยเราใส่เป็นเซตเศรษฐีนะครับผม
最高の一枚を描くぞ。
นี่เลยไอเทมหรูหราของเศรษฐีเนี่ยเอฟเฟกต์เมื่อเราใส่ เต็ม4ชิ้นนะเขาจะให้ผลเพิ่มความเร็ว 55% เป็นเวลา1 turn เมื่อเราใช้ skill พิเศษนะครับผม ตอนแรกผมลองใส่2ชิ้นละมันไม่ทัน ใน turn ท้ายๆอ่ะบอสมันมาลัด turn เรานะรอบเนี้ย ปกติมันได้แต่ว่ารอบเนี้ยมันไม่ได้นะเพราะว่าหลังๆบอสมันลัด turn เราขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ เรียบร้อยเลย รอบหลังมา debuff บอสหลุด ลองให้แล้ว ตัวต่อมานะครับผมเป็นเซลลี่
君も解剖していい。
เซลลี่นี่เราใส่เป็นถึกเหมือนกับปู่จิปโซเลย แล้วก็ ที่สำคัญเลย เราต้องมีการ์ดประจำตัวของเขานะครับผม คือการ์ดประจำตัวของเขาเนี่ย จะให้ผลเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดอีก 20% กับพันธมิตรที่มีพลังโจมตีสูงที่สุด โดยทีมที่เราใช้เนี่ย เราก็จัดมาเป็นลูมิเอลเนาะ
僕たちは分かり合える。
ลูมิเอลเราก็อยู่ที่ MATK 103,000 ครับผม แล้วก็มี crit damage อยู่ที่ 202% เนาะ ลูมิเอลเนี่ยเขาจะเน้นไปที่ crit damage กับ MATK นะครับผม แล้วการ์ดประจำตัวเนี่ยขาดไม่ได้นะ ในการตี World Boss เนี่ยเราจะไม่ใช้การ์ดเฟอร์โกนะครับผม เราจะใช้การ์ดประจำตัว เพราะว่า เมื่อเราโจมตีไปเนี่ย <coughs> เขาจะให้ผล buff SP บวก1ตามพันธมิตรที่ยังมีชีวิตอยู่นะ คือ เราชนะ 4 บอสอยู่แล้ว ก็คือบวกไป 1 แล้วพันธมิตรที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยมันรวมเราด้วย ก็คือ 4 ก็คือเมื่อเราโจมตีใน turn นั้นอะ SP ของเราเนี่ยจะบวกทั้งหมด 5 แต้มนะครับผม จะบวกทั้งหมด 5 แต้มเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเมื่อเราโจมตีติด critical เนี่ย เขาจะให้ผล buff เพิ่มความเร็วอีก 14% กับตัวเองเป็นเวลา 2 turn เนาะ คือผมมี 2 ดาวเนี่ย มันก็จะ 14% นะครับผม แต่ถ้าเราอัพเต็มเนี่ย มันก็จะบวกเพิ่มอีก 6% เป็น 20% เลย เดี๋ยวมาดูกันต่อใน turn ที่ ในช่วงที่ 2 ไม่ใช่ turn ที่ 2 เนี่ย เราก็เป็นแม่มดนำทีมมาเลย
近く見せてもらおう。
แม่มดนำทีมมาเลย แม่มดนี่ใส่เป็นเซตช่างตัดเสื้อผู้พิถีพิถันนะครับ มันดียังไงเหรอ ก็คือ มันจะมีถ้าเราใส่ 2 ชิ้นเนี่ย มันจะมีโอกาส 35% ที่จะให้ผล SP บวก1 เมื่อเราเริ่ม turn แต่ถ้าเราใส่เต็ม 4 ชิ้นเนี่ย มันจะได้ SP บวก1 เมื่อเริ่ม turn ทันทีนะครับผม แล้วก็ อีกอันนึงใส่เป็น เซต speed ติดดาวนะ หรือว่าความลับแห่งทะเลลึกเนี่ยแหละ แต่ว่ามันติดเซต speed ไปแล้ว เพราะว่า เนี่ย ถ้าเราใส่ปุ๊บเนี่ย มันจะได้ speed เพิ่มขึ้น 5% เป็นเวลา 2 turn เมื่อเริ่มต้น wave นะ ใส่แค่ 2 ชิ้นก็พอให้มันมานำ turn บอสในช่วงแรกๆนะครับผม ส่วนช่วงหลังเนี่ย พอเรานำ turn บอสแล้วอ่ะ ก็ไม่มีปัญหาแล้ว บอสมันก็จะตามเราอย่างเดียวแหละ ตัวต่อมาครับเป็นคาโฮโนะ
今日って年に一度のお祭りなんでしょ？
คาโฮโนะผมไปทำมาเป็น 5 ดาวนะ
目いっぱい楽しもう。
แต่ว่า บอสรอบนี้ไม่ได้ใช้ เพราะว่าผมเอาไปตีใน turn ที่ 2 นะ ใน wave ที่ 2 เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะลองมาตีใน wave ที่ 1 ดูนะครับผม ว่ามันจะดียังไง ผมก็ใส่มาเป็นการ์ดของเขาเนี่ยนะ การ์ดของเขาคือเมื่อเราใช้ skill 2เนี่ย เขาจะให้ผล buff SP บวก 3 กับตัวเองนะครับผม แล้วเมื่อเราใช้ skill พิเศษเนี่ย จะเพิ่มความเสียที่ทำสูงสุดเนี่ย 30% เลย แต่ตอนนี้ผมมีอยู่ที่ 3 ดาวก็จะเป็น 20% นะครับผม ให้กับพันธมิตรที่มีพลังโจมตีทั้งหมดสูงที่สุดเป็นเวลา 2 turn นะครับ คือดีมากๆเลย ตัวต่อมานะ เป็นแอตตาของเรา แอตตามืดของเราเนี่ย เราใส่เป็นเซตตีบอสแบบนี้เลย คือเซตนี้เนี่ย เขาจะเน้นไปที่ ATK แล้วก็มีติด def ไว้ ให้ def มากกว่าเพื่อนในทีมทุกๆคนนะครับผม เวลาแม่มดลดเลือดมาเนี่ย มันจะได้ลดเลือดแอตตาเนาะ ก็ประมาณนี้ เหมือนผมจะข้ามชาลอตไปหรือเปล่า
戦場が我が伴侶だ。
ชาลอตนี้ก็ใส่ถึกมานะครับผม ใส่เป็นเซต speed ติดดาว แล้วก็ใส่อะไรอีกที่เหลือก็ได้ อันนี้ไม่ค่อย fix เนาะ แต่ถ้าใครมีการ์ดเนี่ย แนะนำให้ใส่การ์ดนะครับผม เพราะว่าเขามีโอกาส ตอนนี้อยู่ที่ 35% ที่จะลดต้านทาน critical ลงนะ เดี๋ยวผมพาไปดูตอนที่ว่าอัพเต็มมันก็จะบวกอีก 6% เป็น 20% เนาะ มีโอกาสลดการต้านทาน critical ลงอีก 20% เลย เมื่อเราอัพการ์ดเต็ม โอเคครับผม ส่วนอาหารเนี่ย ตอนผมตีผมน่าจะใส่เป็นนี่ปะเพิ่มพลังโจมตีกับพลังโจมตีเวทขึ้นอีก 3% เนาะ แต่ถ้าใครมีดีกว่านี้ก็ใส่อันที่ดีกว่านี้ก็ได้ครับ damage มันจะได้เพิ่มขึ้น การแนะนำตัวก็จบแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่าแล้วผมก็เข้าสู่ในช่วงที่ 1 นะครับผม เราก็เอาปู่เนี่ย buff skill 2ให้มันติดนะครับผม เอฟเฟกต์ buff ของปู่เนี่ยก็จะมีเพิ่มความเสียที่ทำต่อบอส แล้วก็เพิ่มต่อศัตรูที่เราชนะทางนะ ต่อมาเราก็เอาเซลลี่ ulti ไปก่อนเลยครับผม เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดอีก 60% นะสำหรับ skill ulti ของเซลลี่เนี่ย ริว ulti ครับผม ulti ริวเนี่ยก็พยายามให้มันติดทั้ง2 debuff นะ เป็น debuff เพิ่มความเสียที่ทำแล้วก็ debuff ลดเกราะ ริวละ turn มาจากเอฟเฟกต์ของเซตเศรษฐีครับ skill 2ซ้ำไปลดเกราะไปอีก 60% skill 2ของเซลลี่ยืดระยะเวลา buff ของลูมิเอลขึ้นมาครับ ลูมิเอล skill 2ไปเลย เข้าไปที่ 3,300,000 damage บอสสวนกลับมาด้วยเลเซอร์นะ หลังจากนี้เราเอาริวตี skill 1อย่างเดียวละ เราริวตี skill 1ลูมิเอล ulti ไปครับผม เข้าที่ 4,600,000 damage ช็อตนี้ปู่ไม่รี skill มานะสำหรับ skill 2เซลลี่ก็ไม่รี skill 2เหมือนกัน พรสวรรค์ 20% เนี่ยไม่ทำงานเลยนะแต่ว่าลูมิเอลเรารี skill 2กลับมานะ รอบหน้าเราก็จะมี ulti ใช้อีกรอบหนึ่งนะครับผม แต่ว่า buff ที่เราให้ปู่ buff ขึ้นมาเนี่ยมันหลุดไปละ เห็นไหม เนี่ย buff ปู่กับ buff เซลลี่เราอะหลุดไปหมดละเพราะว่า เซลลี่ไม่รี skill 2กลับมาให้เราใช้นะ รีมารอบนี้มันก็สายไปละแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมตาม turn ไป เมื่อกี้ผมลืมบอกนะ เราเอาปู่กับ ริวผสานกันนะให้มันปิดกั้น debuff ของบอส บอสมัน missile มามันจะได้ไม่ติดป้องกันสมบูรณ์เนาะ หลังจากนั้นเราก็เล่นตาม turn ไปเลย พยายาม buff บอสปู่ให้ติด ช็อตนี้ ตีธรรมดาไปก่อนครับผม skill 2ลูมิเอลรีกลับมาแล้วก็จิ้มไปก่อนเลย ริวตี skill 1อย่างเดียวครับ ปู่โจมตีด้วย skill 1เซลลี่มี2ใช้2นะ เซลลี่มี2ใช้2 skill 2ไม่รีนะ ถ้ารีมันจะเหลือแค่1 turn แล้วก็จิ้ม ulti ไปก่อนเลย ตอนนี้แต้มปัจจุบันอยู่ที่21ล้าน damage เนาะ ไม่เป็นไรครับผมโจมตีด้วย skill 1ไป ตอนนี้ปู่ตี skill 1ไปก่อน เซลลี่ ulti เลยไหม จริงๆไม่สมควร ulti นะครับผมช็อตเนี้ย ถ้ามี skill 2ใช้ skill 2ก่อนผมตัดสินใจถูกเนาะ อันนี้ผมก็อัดไว้ตั้งแต่เกมแรกๆเลย แต่ว่าในช่วงที่2เนี่ยเดี๋ยวผมเอาอีก คลิปหนึ่งมาให้ดู เพราะว่ามัน ตีน่าจะดีกว่าเนาะ จังหวะนี้เราเอาริวกับปู่ผสานกันเพื่อปิดกั้น debuff บอสไปก่อนเลยครับผม ริวตีธรรมดาไป เซลลี่ ulti ไปเลยครับ เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดให้ลูมิเอล บอส missile มา โดนปิดกั้น debuff ไป มี ulti แต่ไม่มี buff ไอ ศักดิ์ศรีจักรพรรดิเวทมนต์นะ โจมตีเข้าไปแค่5ล้าน damage เอง แซลลี่2ให้เลยครับผมยืดระยะเวลา buff แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเวท จิ้มไหมครับผม8ล้านนะ skill 1ยัง8ล้านเลย ปู่ตีไป ริวยืดระยะเวลา buff ไปครับผม แซลลี่ตีธรรมดาได้อย่างเดียว แล้วก็ปู่ลงไปนอนนะปู่ผมใส่ set damage มาใน เกมเนี้ย คือถ้าเมื่อกี้เป็น skill 2นะ รอบนี้มันก็จะเป็น ulti นะครับผม ไม่เป็นไรจิ้มไปด้วย ulti เข้าไปที่12ล้าน damage ริวเหลือ turn 1 turn นะ ตีธรรมดาไปอีก 41,000 damage เนาะ จบไปครับผมสำหรับช่วงที่1เรามาลุยกันต่อเลยสำหรับช่วงที่2ช่วงที่2เนี่ยคาวโนก็ buff ulti ให้แอตตาไปก่อนเลย จังหวะนี้เราตั้ง combo ได้เลยครับผมสำหรับ รอบแรกเนาะ combo แม่มดรอบแรก แม่มดตีธรรมดาไปก่อน แอตตาปั่นเพิ่ม def ไปครับผม วน turn มาที่คาโฮโนะคาโฮโนะ ulti เอ้ยคาโฮโนะ skill 2ให้แอตตานะ skill 2ให้แอตตาไปเลย แล้วก็ผสานจากชาร์ลอต เพิ่มความเสียที่ทำไป ulti จากแม่มดไปเลยครับผมช็อตนี้ แอตตาพร้อมปาดครับ ปาดไปเลยโอเคครับผมไม่ติดคีย์นะติดบล็อกด้วย ติดบล็อกแล้วไม่ติดคีย์ด้วยนะเข้าไปที่15ล้าน damage นะ สำหรับปาดทีแรกของเรา ไม่ค่อยน่าประทับใจนะครับผม ก็ผมบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าเป็นคลิปที่หงุดหงิดที่สุดละเป็น world boss ที่ผมตีแล้วหงุดหงิดที่สุดละไอตัวเนี้ย เราก็ตีไป ในช่วง turn นี้มันจะเป็นเมื่อเราโจมตีเนี่ยมันจะเพิ่มความเสียที่ทำนะ ตี1ครั้งก็เพิ่มไป 10% เราก็พยายามตีให้มันเยอะๆเนาะ ช็อตนี้เราก็ตีไปเลย เดี๋ยวเรารอแม่มดเกรด SP อยู่ประมาณ 4 หรือ 5 นะ เราค่อยมาตั้ง combo รอบนี้ก็จะเป็นการเคาะธรรมดานะครับผม แอตตาปั่นไปเลย เพราะว่าเกรดแม่มดอยู่ที่ 5 แล้ว ในช่วงนี้เราต้องเช็คดีๆนะว่า ไอ้ท่วงทำนองโหมโรงของคาโฮโนะเนี่ยมันมีอยู่กี่ stack เนาะ ตอนนี้ก็เป็น 3 stack กดเพิ่มให้อีกก็เป็น 4 และ 5 stack นะ เพราะว่าคาโฮโนะผม 5 ดาว ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นท่วงทำนองเทศกาลเรียบร้อยแล้ว แม่มดมี ulti แล้วเราก็ ulti ไปเลย ถึง turn ของแอตตาครับผม เคาะหัวไป 20 ล้าน damage นะ เคาะธรรมดายังแรงกว่า ulti ในช่วงแรก ulti ในรอบแรกแค่ 15 ล้าน damage เอง โคตรน่าเกลียดเลย รอบนี้เราก็เช็ค debuff เช็ค buff บอสไว้ก่อนนะ แล้วก็เช็ค buff ในตัวแอตตาด้วย ตอนนี้มี เพิ่มเกราะจากแม่มดอยู่ 70% นะครับผม คอยดูดีๆ ผมไม่รู้พลาดตรงไหน แต่ผมทำไอ้ buff เพิ่มเกราะ 70% อะหาย ทั้งที่ผมเอาคาโฮโนะยืดระยะเวลา buff ไว้เรียบร้อยแล้วอะ ไม่รู้หายไปตอนไหน เดี๋ยวช็อตนี้เราก็ เช็คสักครู่นะ ตี skill 1แรงแล้วก็ตี skill 1ไป เข้าไปที่ 1,700,000 damage บอสตีกลับมา เพิ่มเกราะให้ทุกตัวนะ แต่ไม่เพิ่มให้แอตตาเราตัวเดียว งงกับมัน การแม่มดปลอมปะเนี่ย เดี๋ยวผมไปหาการแม่มดเพิ่มกัน อัพแม่ง5ดาวเลย แม่มดตีไปครับผมติดเลือดไหลสำหรับบอสไป แล้วบอสก็ติดภาวะช็อกขาดเลือดไปนะ จังหวะนี้เราตั้ง combo เลยครับผม เกรด SP แม่มดอยู่ที่5เกรดละ เดี๋ยวอีก2 turn เราได้ ulti แล้วครับผม ชาร์ลอต skill 2ไปลดเกราะ คาโฮโนะทำอะไรไม่ได้นะ ตี skill 1ได้อย่างเดียว แม่มดจิ้ม1ไปนะ แอตตาก็เคาะธรรมดาไป เพราะว่ามีแค่ ulti กับ skill 1 บอสสวนมา เห็นไหมเพิ่มเกาะให้เกือบจะทุกคนแต่ไม่เพิ่มให้แอตตา เอฟเฟกต์ของการแม่มดคือ ถ้าไอตัวที่ติดเลือดไหลโจมตีเราเนี่ย เรามีโอกาสเพิ่มเกาะให้เพื่อนในทีมนะครับผม เรียบร้อยเลย เนี่ยดูดิ มันหายไปไหน ทั้งที่ตอนแรกผมยืดระยะเวลา buff ไว้2 turn นะ ไอ้ buff เพิ่มเกราะแม่มด 70% นะ ตอนแรกผมก็คิดไว้แล้วแหละว่ามันไม่ติดแน่นอน แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม skill 2ให้แอตตาเราไปเลย ulti จากแม่มดไปครับ แอตตาพร้อมปาด แอตตาพร้อมปาด รอบนี้ขอคีหนักๆ ปาดไปเลยครับผม ติดคีนะ เข้าไปที่ 44 ล้าน damage ตอนนี้ damage โดยรวมเราอยู่ที่ 151 ล้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม 151 ล้านแล้ว ช็อตนี้ turn เหลือ 1 turn นะ เราก็พยายามสร้าง damage ให้มากที่สุด มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วแหละ ก็ได้แค่เคาะกับ skill 2 แต่เคาะมันแรงกว่า skill 2 เราก็เคาะไปเลย เข้าไปที่ 1,200,000 ตามด้วยโจมตีปกติจากชาลอตแดง แล้วคาโฮโนะมีผสานก็ผสานกับแอตตาไปเลย เข้าไปอีก 470,000 damage แล้วก็จบไปครับผมสำหรับช่วงที่2คะแนนรวมอยู่ที่ 153 ล้าน damage นะครับผม สำหรับ World Boss รอบนี้